ขายที่ดินพร้อมสวนทุเรียนนะครับ แปลงสวยมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองแกลง 300 เมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้อำเภอแกลงนะครับ แล้วก็ใกล้ส่วนราชการนะครับ ใกล้หมู่บ้านหลายแห่งนะครับ ท้ายสวนมีลำรางนะครับ ในแปลงมีสระน้ำนะครับ เป็น โซนทุเรียน 3 ไร่นะครับ โซนที่เปล่า 6 ไร่นะครับ ทุเรียน 3 ไร่มีสระน้ำ 1 สระ ทุเรียน 6 ปี 35 ต้นนะครับ ต้นสวยสมบูรณ์นะครับ โซนที่เปล่า 6 ไร่เป็นเนินสโลปนะครับ ดินลูกรังปลูกเพิ่มได้นะครับ ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแปลงที่ดินนะครับ มีบ้านพักคนงาน 1 หลัง 9 ไร่ขาย 11 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ครับ เอาไปต่อยอดได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ราคา อยู่ใกล้เมืองก็แพงหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ขนาด ราคาขนาดนี้นะครับ ถือว่า ไม่ถูกไม่แพงนะครับ เพราะว่ามีที่เปล่านะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านชอบนะครับ บรรยากาศแบบนี้อยู่ใกล้เมืองนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองแค่ 300 เมตรแค่นั้นนะครับ เดินไปเข้าเมืองก็ถึงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ทุเรียน 5-6 ปี 35 ต้นนะครับ ที่เหลือเป็นที่เปล่านะครับ ท่านสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ หรือจะปลูกทุเรียนเพิ่มนะครับ ก็แล้วแต่จะสะดวกสอบถามได้นะครับ ต่อรองราคาได้ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม